สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งครับ วันนี้ก็มาขุดดูทุ่งนะครับ พอดีกำลังจะขับมอไซค์กลับบ้านนะครับ ก็มี เบอร์โทรลูกค้าโทรเข้ามาสั่งสมุนไพรนะครับ ก็มีบ่นมานิดนึงนะครับว่า ของคุณจักริดเห็นท่านลูกค้าบอกว่า ใช้มาสูตรทานะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสามซื้อไปร่วมกันกลัวไม่ได้ผล นะครับ เอาไปใช้ปรากฏว่าผิวแห้งลอกเป็นแผลนะครับ บ่นมาบอกว่า ไม่กล้าใช้อีกเลยนะครับ แต่ว่าถามแล้วลูกค้าบอกว่ามันได้ผลอยู่มันใหญ่อยู่ แต่ว่าไม่กล้าใช้แล้ว ก็เลยแกก็เลยมาสั่งสูตรนวดไปแทนนะครับ ก็เลยวางสายก็เลยมาเล่าให้ฟัง จริงๆ สูตรทานะครับ สูตรหนึ่งสองสามเป็นสูตรทา สูตรทาเนี่ยมันจะเป็นสูตรเข้มข้นนะครับทำมาจากดูทุ่งที่มันมีสรรพคุณเนี่ยครับทำมาจากดูทุ่งแบบนี้ครับ เราเอาผมเอาหัวมันเนี่ยเอาเนื้อข้างในเนี่ยไปทำไปหมัก ก็คือสูตรหนึ่งสูตรสามเนี่ยมันจะเป็นโดยเฉพาะสูตรหนึ่งนะมันจะเป็นดูทุ่งหมักน้ำมัน มันจะไม่มีสมุนไพรตัวอื่นมาตัดฤทธิ์ของเขานะครับ ถ้าเราใช้ไม่ระวังนะครับ บางคนนะครับ ย้ำว่าบางคนมันจะทำให้เรารู้หลังจากที่เราทาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าร้อนๆมันจะร้อนวืดวืดวืดไปกับจังหวะการเต้นหัวใจเรา มันวิ่งยังไงมันวิ่งเหมือนเวลาเล็บเราโดนทับครับ มันจะมันจะวืดวืดแบบนั้น ถ้ามันวืดวืดแบบนั้นให้ทุกท่านล้างออกเลยนะครับ ไม่ต้องฝืน แล้วก็ครั้งต่อไปก็ให้เอาน้ำมันดูทุ่ง เอาสำลีจุ่มไปในขวดของเขาเนี่ย แล้วก็มาบีบเอาน้ำมัน แล้วก็เทโลชั่นทาผิวเรา อัตราส่วนเท่ากันนะครับ ไปผสมให้เข้ากัน แล้วค่อยเอามาทานะครับ หรือว่าทาดูทุ่งสูตรหนึ่งทิ้งไว้แล้ว พอมันแห้งแล้วเอาน้ำมันมากอกมาพอกทับไว้นะครับ มันก็จะช่วยลดฤทธิ์ที่มัน อ่าเป็นฤทธิ์ร้อนนะครับ แต่ว่าอาการร้อนมันไม่ได้เกิดกับทุกคนนะครับ แต่ว่าลูกค้าเมื่อกี้ท่านทักมาก็เลย เล่าให้ฟังนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่ข้อดีนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับ ผม โอเคครับ กลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ